เติมจากตอนที่แล้ว ที่พวกเรายังไม่รู้ว่าใครคือฆาตกร ไอตูนได้เสนอให้ทุกคนได้กด skip กันทั้งหมด ทุกคนได้กด skip กันทั้งหมด แต่มีแค่คนเดียวที่นอกจากนั้น สีดำสีดำได้หมดสีเหลืองไม่รู้เพราะอะไร ฆาตกรเป็นใครกันแน่ โปรดติดตามตอนนี้ได้เลยครับ ยังไม่แน่ชัดว่าใครคือฆาตกร น่าสงสาร มีคนล็อกประตูด้วยเปิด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  โอเค สีดำอยู่กับเรา เราไปดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่านะเผื่อจะได้หาอะไรดีๆ สีดำอยู่กับเรา เจมส์ เราทำอะไรนะ เจมส์เขามาอยู่เขาจะมาดูกล้องวงจรปิดกับเราหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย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  ไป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  ไปนู้นไปฝั่งนู้นกูจะไปฝั่งนี้ ไปไปไป โอเค Jesus ฆาตกรเขาไม่ยอมฆ่า ทำไงดีวะ เรามาอยู่กับเจมส์ดีกว่าสวัสดีเจมส์ ตอนนี้คือเราสงสัยสีเขียวมากเว้ย สีเขียวเขาอาจจะเป็น ต้องระวังด้วย เฮ้ยอีกแล้วไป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  มีคนกล้องอยู่ ไปฝั่งนั้นไปฝั่งนี้ ไปเร็ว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  เจมส์ เอาละ เอาละเอาละ ถ้าฆาตกรมันไม่ยอมจะฆ่าสักทีตอนนี้เราสงสัยตูนกับพี่โซดามากเว้ย
เราสงสัยไอ้ตูนเราสงสัย
ใช่ใช่ ฆาตกรเขาไม่ยอมฆ่าแล้วว่าอาจจะเป็นไม่ก็อาจจะเป็นไอเนยก็ได้นะ
สีดำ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 
อะไร
ไม่เนยเขาระแวงเรา
คือตอนแรกกูจำได้ที่เราอยู่ห้องกล้องกันกูมีกูไอเจมมีตูนแล้วก็มีพี่โซดาอยู่ในห้องแต่ไม่มีมึงไอเนยมึงไปไหน
ไอ้เนยมันไปซ่อมกูเห็นอยู่
แต่กูสงสัยพี่โซดา
สีดำสีดำสีดำ
เออสงสัยพี่โซดาไม่ได้โดนไปซะ
โอ้ยถ้ากูฆ่าพวกมึงกูฆ่าไปแล้ว
กูใส่สีดำครับหมดกูขอหมดสีดำสารที่เคารพกูขอหมดสีดำ
ขาวไหม
กูไม่ได้เป็น
เออกูฆ่าหมดดูกูก็ไม่อยาก
กูไม่ได้เป็น
เวทมึงนิดเดียวเอง
จำ ไม่ใช่ถามเจมส์เมื่อกี้กูอยู่กับมึงนอกกูไปซ่อมไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนั่นน่ะ
สีดำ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 
โหวตเลยเพื่อน
เฮ้ยแน่ใจนะไอ้เหี้ย
เราสงสัยตูน เราสงสัยตูนมาก
โหวตเลยสิ แล้วเอาโหวตเสร็จมึงจะได้รู้ถึงความกดดัน
ความกดดันนี่มันอะไรกัน
โอ้ยมึงกูไม่อยากโวยแล้วกูจะฆ่าแล้วกันเนาะ
สีดำ
สีดำ ความจริงเพียงหนึ่งเดียวสารที่เคารพขอสั่งสีดำไปซะ
เอาไปเตะกูเนี่ย
อ้าวกูไม่ได้เตะอ้าวเอาสีดำเป็น ชนะละ
กูบอกเลย
จบแล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดใช้กดใช้ที่อะไรกด sub ช่องต่างๆ ของเพื่อนกูด้วยนะ เอาได้เดี๋ยวก็มี part ต่อไปอยู่แน่
It takes me down, pulls me down, pulls me down low. It's raining tonight. The storm's always at the night, at the night. Tell me you're covered tonight.